สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูดีจะมาแชร์วิธีการกินมันฝรั่งให้ผอม และทราบไหมว่ามันฝรั่งเนี่ยเป็นอาหารสุขภาพชั้นดีเลย ที่เราเนี่ยค่ะสามารถมีตุนไว้ในบ้านได้ตลอดเวลาเห็นหน้าตาเหี่ยวๆแบบนี้เนี่ยหนูดีเพิ่งอบน้องในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือว่าหม้ออบลมร้อนนะคะ ตามที่หนูดีเรียกเนี่ยเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ ที่ความร้อน 180 องศาค่ะ และนี่จะให้ดูหนูดีอะกินอย่างนี้เป็นประจำ และนี่คือมันฝรั่งออร์แกนิกหัวเล็กนะคะ หนูดีสั่งมาจากไร่ของพี่โจนจันได รู้ไหมว่ามันฝรั่งอะเป็นอาหารลดความอ้วน และสามารถที่จะ กินต่อเนื่องได้นะคะ นับเป็น complete food เลยนะคะ อันนี้คือมัน amazing มากๆ เดี๋ยวดีจะให้ดูอันนี้นิดนึง ตรงนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งหนังสือแนะนำนะคะ ก็คือหนังสือชื่อว่า The Starch Solution นะคะนี่ Eat the food you love, regain your health and lose the weight for good นะคะ ก็คือกินอาหารที่คุณรัก เอาสุขภาพที่ดีกลับคืนมา และลดน้ำหนักนะคะ ไปตลอดกาลเลย มันฝรั่งเนี่ยเป็น starch ที่ดีมากๆ starch เนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ กลุ่มหนึ่งที่ทำให้เราอิ่มได้นาน แล้วก็ดีกับสุขภาพนะคะ มนุษย์ควรกิน starch เนี่ยค่ะ เป็นพลังงานหลักเนี่ยประมาณ 50-70% ของแคลอรี่ต่อวันเลย อันนี้เขียนโดยคุณหมอนะคะ ไม่ได้มั่วเนาะ คุณหมอก็บอกได้มั่วเนาะ ชื่อนายแพทย์จอห์นเอแมคดูเกิลนะคะ เขียนร่วมกับภรรยาเขานะคะแมรี่แมคดูเกิลซึ่งคุณหมอเนี่ยค่ะ ทำงานนะคะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆจากไลฟ์สไตล์เนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 40 ปีนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะได้ให้ผู้ป่วยเนี่ยค่ะลองปรับมากินอาหารที่เน้นคาร์โบไฮเดรตในตระกูลของ starch นะคะ แล้วก็สุขภาพกลับมาดีแข็งแรง และหนึ่งในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น complete food เลยนะ หรือว่า complete nutrition นะคะ ก็คือมันฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ มีงานวิจัยอันนึงในหนังสือเล่มนี้ของคุณหมอเนี่ยพูดถึงว่ามีคนที่ได้นะคะ ชายหญิงนะคะ ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยกินมันฝรั่งล้วนเป็นเวลา 6 เดือนนะคะ โดยไม่ได้กินอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วเขาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีพลังงานนะคะ ในนี้มีไฟเบอร์นะคะ มีวิตามินซี มีโอ้โหแบบแคลเซียม มีสารอาหารต่างๆอ่ะที่ดีมากๆกับร่างกาย และมีพลังงานเพียงพอให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ และที่มันเจ๋งมากๆก็คือว่าตัวผู้เข้าร่วมงานวิจัย 2 คนนั้นน่ะ 6 เดือนเขาบอกเขาไม่เบื่อการกินมันฝรั่งเลย และสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันฝรั่งเนี่ยมีไขมันแค่ประมาณ 1% เท่านั้นเอง ถ้าเราต้มอบหรือนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้ตอนท้ายของงานวิจัยเนี่ยผู้เข้าร่วมงานวิจัย 2 คนนั้นน่ะต้องมีการเพิ่มน้ำมันเข้าไปในอาหารหรือไดเอทของเขาไม่อย่างนั้นเขาจะผอมจนเกินไปค่ะ มันฝรั่งของดีนะคะ ดีก็จะกินแบบง่ายๆเลยคือใส่เกลือกับอันนี้เป็นเกลือชมพูนะโอ้ยจะหมดอยู่ละ ก็คือดีก็จะใส่เกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็บีบๆเข้าไปแบบเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็จะ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็เอามากัดกินเลย สารอาหารเยอะๆของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวเปลือกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าดีได้มาเป็นมันฝรั่งออร์แกนิกแบบนี้ค่ะ หนูดีจะกินเปลือกเข้าไปด้วยเลยนะคะ แล้วบางทีหนูดีแบบคิดเมนูอาหารไม่ออกนู่นนี่นั่น หนูดีจะกินมันฝรั่งทั้งมื้อเลยค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าคุณสามารถกินมันฝรั่งหรือมันเทศเนี่ยแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะ ถือว่าเขามีทุกอย่างครบสมบูรณ์อยู่ในนี้นะคะ เป็นแบบว่า complete food เนาะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือตัวในนี้นะคะ ก็คือจะมีกรดอะมิโนค่ะ เราจะคิดว่ามันฝรั่งเนี่ย โอ้ ขาวๆอย่างนี้ต้องมีสารอาหารต่ำแน่ๆ ทราบไหมว่าในมันฝรั่งอะค่ะ มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 9 ชนิด ที่ร่างกายมนุษย์ต้องการและสร้างเองไม่ได้นะคะ กรดอะมิโนเราเอาไปสร้างเป็นโปรตีนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินแค่มันฝรั่งเท่านั้นเนี่ย คุณก็ไม่ขาดโปรตีนแหละ คุณก็สามารถมีโปรตีนครบนะคะ แล้วก็โปรไฟล์โปรตีนของเขาสวยกว่าเนื้อแดงด้วย นี่ก็มาจากหนังสือ The Health Span Solution นะคะ ของคุณ Juliana Hever เป็นโภชนากร plant based ค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับใครนะที่ยังไม่เคยหยิบเล่มนี้มาอ่านนะคะ ก็อยากแนะนำว่าให้ลองหยิบมาอ่านดูเล่มนี้คุณหมอคือแบบอธิบายดีมากๆๆๆๆๆหนูดีก็อ่านจนจบแล้วนี่คุณหมอก็จะมีไอเดียแบบนี่คนที่กิน starch นะคะ หันมากิน carb ในกลุ่มของ starch แล้วสุขภาพแข็งแรงหุ่นดีขึ้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นี่ยกตัวอย่างคนนี้นี่เนาะก็เป็นอีกเล่มค่ะที่ดีมากๆเลยของคุณหมอ แล้วก็แค่จะมาบอกว่ากินมันฝรั่งกันเถอะค่ะ มันถ้าคุณคิดอะไรไม่ออก คุณอบคุณนึ่งนะคะ คุณต้ม แล้วคุณก็กินคุณจะโรยน้ำพริก คุณจะโรยเกลือโรยพริกไทยสำหรับหนูดีพบว่ามันฝรั่งแต่พันธุ์นี้ของพี่โจนนี่มันดีต่อใจจริงๆเลย อันนี้มาจากฟาร์มสวนพันพันนะคะ ที่เชียงใหม่ค่ะ ก็ลองไป search ได้เนาะของพี่โจนจันไดนะคะ พันพัน Organic Farm นะคะ PUNPUN ORGANIC นะคะ พันพัน Organic Farm เขามีแจกเมล็ดพันธุ์แบบที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมฟรีด้วย แล้วก็นี่ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันของหนูดีนะคะหม้ออบลมร้อน คิดว่าเดี๋ยวต้องมีใครถามยี่ห้อแน่ๆเลย จะบอกว่ายี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่คุณซื้อแล้วมันสะดวกกับคุณ แล้วก็อยู่ในราคาที่คุณรับได้ หนูดีไม่มียี่ห้อในดวงใจนะคะ หนูดีมันทำงานคล้ายๆกับไดร์เป่าผมเนาะ ก็เป็นไดร์เป่าผมขนาดใหญ่อันนึงเท่านั้นเองค่ะ อันไหนที่คุณสะดวกจะซื้อสำหรับหนูดีใช้แทบทุกวันแล้วพบว่ามันคุ้มมากๆ หนูดีไม่กินเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นอันนี้ดีใช้อบเห็ดอบมันฝรั่งอบมันหวาน คุ้มสุดๆเลยค่ะ โอเคเนาะก็ฝากมันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนความเข้าใจผิดเกี่ยวกับมันฝรั่งว่ามันทำให้อ้วนและสารอาหารต่ำ คุณเข้าใจผิดค่ะ จริงๆแล้วสารอาหารสูงกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 9 ชนิดที่ร่างกายมนุษย์ต้องการและสร้างเองไม่ได้ และไขมันต่ำมากแค่ 1% เท่านั้นนะคะ มีไฟเบอร์เส้นใยสูงด้วยเนาะ ก็คุณสามารถกินแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะ อย่ากลัวมัน ถ้ามันไม่ได้ทอด มันไม่ใช่มันฝรั่งทอดกรอบที่มาในถุงแล้วโรยเกลือโซเดียมเยอะๆ แต่คุณเอามาเป็นหัวสดแล้วคุณประกอบอาหารเองแบบนี้ ไม่ต้องประกอบอาหารเอาจริงๆคืออบอะโรยเกลือโรยพริกไทยจบละ1มื้อ และเนี่ยคืออาหาร1มื้อของหนูดีในวันนี้นะคะ โดยที่หนูดีไม่จำเป็นต้องกินอย่างอื่นเลย และขอบอกว่ารสชาติดีมากกินหนูดีสามารถกินทั้งหมดเนี่ยหนูดีส่วนใหญ่จะกินประมาณ 5-6 หัว 1 มื้ออิ่มเลย จบเลย สารอาหารครบสบายใจ ไม่อ้วน happy อร่อย อยู่ท้องอิ่มนานโอ้ยดีมาก ห้ามคิดว่ามันฝรั่งมาแอบยัดเงินใต้โต๊ะให้เราพูดอวยเขานะ เนี่ยเราอวยเขาเองเพราะเขาดีจริงๆเขาน่ารักเขาดีต่อใจ หนูดีมีอยู่ในบ้านครั้งละประมาณ 10-15 กิโลค่ะ เก็บในที่แห้งโปร่งไม่ชื้นพ้นจากแสงแดดค่ะ เท่านั้นเองเลย แล้วก็จะเก็บได้นานเลยเนาะลองกินน้องดูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันฝรั่งเนาะกลัวแต่มันฝรั่งทอดกรอบแล้วกันค่ะ แต่ถ้าเป็นอบอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าดีจะมีความรู้อะไรดีๆ มาแชร์เกี่ยวกับสุขภาพบ้าง ที่เราอาจจะเคยเข้าใจผิดกันมา เหมือนที่ดีเองก็เคยเข้าใจผิด แต่พออ่านแล้วเข้าใจถูกแล้วชีวิตเปลี่ยนหนูดีผอมลง 10 กิโลกรัมนะคะ เพราะกินอาหารแบบนี้ละค่ะ แล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ